วิธีถักสัญลักษณ์ V นะคะ หรือว่าควักธรรมดา2ครั้งบนหลักเดียวกันนะคะ หรือในภาษาอังกฤษก็คือการถัก increase นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีกันเลยค่ะ ให้เรานะคะแทงเข็มนะคะลงไปในหลักถัดไปค่ะ แบบนี้ค่ะ พันไหมขึ้นมา1ครั้งนะคะ จากนั้นนะคะ พันหัวเข็ม1ทีค่ะ แล้วก็ลอดผ่านทั้ง2ห่วงค่ะ จากนั้นนะคะเราจะทำวิธีนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ บนหลักเดิมนะคะ ก็คือในหลักเดิมที่เราทำเมื่อกี้นะคะ ก็คือให้แทงเข็มลงไปที่หลักเดิมค่ะ พันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ ดึงไหมออกมาก็จะมี2ห่วงค่ะ จากนั้นพันหัวเข็มอีก1ครั้งค่ะ ลอดไหมนะคะ ผ่านทั้ง2ห่วงออกมาค่ะ เดี๋ยวทำให้ดูอีก1ครั้งนะคะ แทงเข็มลงในหลักถัดไปค่ะ เกี่ยวไหมนะคะ ลอดผ่านห่วงขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะ พันหัวเข็ม1ครั้ง แล้วก็ดึงไหมผ่านทั้ง2ห่วงพร้อมกันเลยค่ะ แล้วก็ทำซ้ำนะคะ อีกครั้งหนึ่ง แทงเข็มลงไปในหลักเดิมค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมา พันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ แล้วก็ดึงไหมนะคะ ออกพร้อมกันทั้ง2ห่วงเลยค่ะ วิธีการทำควักธรรมดา2ครั้งบนหลักเดียวกันหรือว่า increase นะคะ ก็คือการเพิ่มนะคะจำนวนห่วงนะคะ หรือว่าการขยายชิ้นงานให้ใหญ่ขึ้นนะคะ แทงเข็มลงไปในหลักเดิมค่ะ พันหัวเข็มแล้วก็ดึง ผ่านทั้ง2ห่วงพร้อมกันนะคะ ก็จะได้จำนวนห่วงที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ แทงเข็มลงในหลักถัดไปค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมา มี2ห่วงนะคะ พันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ แล้วก็ดึงลอดผ่านทั้ง2ห่วงค่ะ แทงหัวเข็มนะคะ ลงในหลักเดิมค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมานะคะ พันหัวเข็ม แล้วก็ดึงผ่านทั้ง2ห่วงพร้อมกันค่ะ หรือจะเรียกอีกแบบหนึ่งก็คือการถัก x 2ครั้งนะคะ ลงไปในหลักเดียวกันค่ะ ถัก x ครั้งที่1ค่ะ ถัก x ครั้งที่2ในหลักเดิมค่ะ แบบนี้เลย แทงเข็มลงไปในหลักถัดไปค่ะ ถัก x ครั้งที่1ค่ะ แทงเข็มลงไปในหลักเดิม ถัก x ครั้งที่2ค่ะ วิธีนี้นะคะคือการถักควักธรรมดา2ครั้งบนหลักเดียวกันหรือว่าการทำ increase ค่ะ